การเตรียมความพร้อมผู้ป่วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบน ที่ได้รับการส่องกล้องตรวจระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินอาหารมีหน้าที่ในการย่อยอาหาร ดูดซึมอาหาร และนำสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดโดยการดูดซึม เมื่อมีความผิดปกติทางเดินอาหาร จึงมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ปวดท้อง ถ่ายอุจจาระเป็นเลือด เกิดภาวะไม่สมดุลของสารน้ำอิเล็กโทรไลต์ ระบบทางเดินอาหารเริ่มตั้งแต่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก แบ่งออกเป็นทางเดินอาหารส่วนบน ทางเดินอาหารส่วนกลาง และทางเดินอาหารส่วนล่าง ภาวะวิกฤตเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ประกอบด้วย หนึ่ง เลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบน สอง ตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน สาม ถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลัน ในที่นี้จะกล่าวถึงภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบน ภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบน เป็นภาวะฉุกเฉินทางเดินอาหารที่พบได้บ่อย มักพบในผู้ป่วยสูงอายุ โดยพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง มีอัตราเสียชีวิตอยู่ประมาณร้อยละสิบ ผู้ป่วยเลือดออกจากทางเดินอาหารส่วนบน อาจมีอาการดังต่อไปนี้ ได้แก่ อาเจียนเป็นเลือดสด หรือเป็นเลือดเก่าสีคล้ำ ถ่ายอุจจาระเป็นสีดำเหนียว หรือถ่ายอุจจาระมีสีแดงเลือดนก อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เจ็บหน้าอก หน้ามืด เป็นลม อาจตรวจพบโลหิตจาง หรือสัญญาณชีพไม่คงที่ร่วมด้วย สาเหตุเกิดจากแผลในกระเพาะอาหาร ภาวะหลอดเลือดขอดในหลอดอาหาร กระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กส่วนต้นอักเสบ สาเหตุอื่นๆ ได้แก่ หลอดอาหารอักเสบ การฉีกขาดของเยื่อบุหลอดอาหาร แผลในหลอดอาหาร และจากโรคมะเร็ง การรักษามีสามวิธีหลักๆ คือ หนึ่ง การรักษาทางอายุรกรรม สอง การส่องกล้องเพื่อวินิจฉัยและรักษา สาม การผ่าตัด การส่องกล้องตรวจระบบทางเดินอาหารในที่นี้จะหมายถึงการส่องกล้องตรวจทางเดินอาหารส่วนต้น การส่องกล้องตรวจทางเดินอาหารส่วนต้น คือการใช้กล้องขนาดเล็กที่ปรับโค้งงอได้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตร ที่ปลายกล้องจะมีเลนส์ขยายภาพ ปลายอีกข้างหนึ่งต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดแสง และส่งภาพมายังจอรับภาพ ส่องเข้าไปในปาก ผ่านหลอดอาหารลงไปในกระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้น เป็นวิธีการตรวจรักษาที่แม่นยำ และมีความเสี่ยงน้อย สามารถมองเห็นพยาธิสภาพ ลักษณะการอักเสบ จุดเลือดออกเล็กๆ หรือแผลในทางเดินอาหารได้ อาการและข้อบ่งชี้ที่ควรได้รับการตรวจมีดังนี้ หนึ่ง กลืนอาหารลำบาก กลืนติด หรือกลืนเจ็บ สอง จุกแน่น ปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ รับประทานยารักษาโรคกระเพาะแล้วไม่ดีขึ้น สาม อาเจียนอย่างต่อเนื่องหลังรับประทานอาหาร สี่ อาเจียนเป็นเลือด หรือถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ น้ำหนักตัวลดลงไม่ทราบสาเหตุ ห้า โลหิตจางไม่ทราบสาเหตุ ในผู้ป่วยที่มีประวัติรับประทานยาแก้ปวด เพื่อให้ท่านมีความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตัวก่อนตรวจ ขณะตรวจ หลังตรวจได้อย่างถูกต้อง ให้ท่านปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ถ้าท่านได้รับยาละลายลิ่มเลือดอยู่ แพทย์จะพิจารณาให้งดยาละลายลิ่มเลือด เจ็ด วัน ก่อนทำการส่องกล้อง ในผู้ที่ได้รับยาชนิดนี้ เพื่อป้องกันภาวะเลือดออก ท่านต้องงดอาหาร น้ำ และยาทุกชนิดทางปาก หลังเที่ยงคืนของวันตรวจ หรืออย่างน้อย หก ชั่วโมงก่อนตรวจ ยกเว้นยาลดความดันโลหิต ถ้าต้องทาน ให้ดื่มน้ำตามเล็กน้อย เพื่อป้องกันการสูดสำลักอาหาร หรือเศษอาหารเข้าไปในหลอดลม และตกลงสู่ปอดในขณะตรวจ ท่านควรรักษาความสะอาดของปากและฟัน คืนวันก่อนตรวจ และเช้าวันตรวจ เพื่อป้องกันการติดเชื้อของช่องปาก และทางเดินอาหารส่วนต้น ถ้าท่านมีฟันโยกคลอน ให้แจ้งให้พยาบาลทราบ รวมทั้งในกรณีที่ท่านสวมฟันปลอม
จะเป็นฟันปลอมทั้งชุด หรือฟันปลอมชนิดติดแน่นบางส่วน
ให้ถอดออกในวันส่องกล้องตรวจ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากการเลื่อนหลุด และการอุดตันทางเดินหายใจ ถอดเครื่องประดับที่เป็นโลหะออก ถ้ามี เนื่องจากถ้ามีการใช้เครื่องจี้ไฟฟ้าด้วยโลหะ ซึ่งโลหะนั้นจะเป็นตัวนำไฟฟ้า และจะเป็นอันตรายต่อท่านได้ พยาบาลจะนำใบยินยอมทำหัตถการมาให้ท่านเซ็นเพื่อยินยอมรับการตรวจ เมื่อใกล้ถึงเวลานัดส่องกล้อง จะมีเจ้าหน้าที่เปลห้องผ่าตัดมารับ ให้นำญาติไปด้วยทุกครั้ง เมื่อท่านไปถึงห้องตรวจ พยาบาลจะตรวจสอบความพร้อมของท่านในเรื่องของการงดน้ำและอาหาร การระบุตัวผู้ป่วยอย่างถูกต้อง การถอดฟันปลอม การจัดท่าที่เหมาะสมสำหรับการตรวจ ก่อนตรวจท่านจะได้รับการพ่นยาชาที่คอ เพื่อลดความเจ็บปวดขณะที่ใส่กล้อง ส่องตรวจเข้าทางปาก ยาชาจะมีรสขม บางท่านอาจรู้สึกแสบในคอ ท่านสามารถกลืนยาชาได้โดยไม่เป็นอันตราย เมื่อทดสอบว่าลำคอชาแล้ว แพทย์จึงเริ่มทำการตรวจ ให้ท่านนอนตะแคงซ้าย ก้มหน้าลง เพื่อป้องกันการสำลักสารคัดหลั่งขณะตรวจ และใส่ปลอกกันกัด เพื่อป้องกันผู้ป่วยกัดกล้อง แพทย์ผู้ตรวจจะทำการใส่กล้องส่องตรวจ ผ่านทางปากเข้าสู่หลอดอาหาร โดยท่านต้องให้ความร่วมมือ โดยการทำท่ากลืนจะช่วยให้กล้องผ่านลงหลอดอาหารได้โดยง่าย เมื่อแพทย์ผ่านกล้องเข้าทางหลอดอาหารแล้ว ให้ท่านหายใจเข้าออกช้าๆตามปกติ ปล่อยน้ำลายไหลออกมุมปาก ห้ามกลืนโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้สำลักลงปอด แพทย์ผู้ตรวจจะทำการเป่าลมเข้าไปในกระเพาะอาหาร เพื่อขยายให้ดูเยื่อบุได้อย่างชัดเจน ท่านอาจรู้สึกแน่นท้องอยากเรอ ถ้าทนไม่ไหว ให้ค่อยๆปล่อยลมเรอออกมา เมื่อแพทย์ตรวจเรียบร้อย จะดูดลมออกและค่อยๆดึงกล้องออกมา อาการแน่นท้องจะน้อยลง และท่านจะรู้สึกโล่งในลำคอ ท่านจะรู้สึกเหมือนมีเสมหะติดอยู่ในลำคอ หรือรู้สึกหนาๆที่ภายในลำคอ ซึ่งเป็นอาการที่เกิดจากฤทธิ์ของยาชาที่ได้รับความรู้สึกเช่นนี้ จะยังคงอยู่ประมาณ สามสิบ นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากฤทธิ์ของยาชาแล้ว อาการเหล่านี้จะค่อยๆหายไป ระหว่างที่คอยังชาอยู่ ให้บ้วนน้ำลายทิ้ง อย่าเพิ่งดื่มน้ำหรือรับประทานอาหาร เพื่อป้องกันการสำลัก หลังจากคอหายชาแล้ว ให้เริ่มจิบน้ำก่อน เพื่อทดสอบการกลืนว่าเป็นปกติ แล้วจึงรับประทานอาหารได้ ผู้ป่วยบางราย แพทย์อาจจะต้องงดน้ำและอาหารต่อ เพื่อประเมินการมีเลือดออกในทางเดินอาหาร หลังตรวจ แพทย์ผู้ตรวจจะแจ้งผลการตรวจให้ทราบ รวมทั้งแนวทางในการรักษา แนะนำการปฏิบัติตัวแก่ท่าน ให้สังเกตภาวะแทรกซ้อนหลังการตรวจได้แก่ หายใจลำบาก ไข้สูง ปวดท้อง ถ่ายเป็นเลือด ให้รายงานให้แพทย์ทราบทันที
ท่านต้องมาตรวจตามแพทย์นัดทุกครั้ง
ถ้าท่านมีความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตัวก่อนตรวจ ขณะตรวจ และหลังการตรวจส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นได้อย่างถูกต้อง ไม่วิตกกังวลต่อความเจ็บป่วย หรือโรคที่เป็นอยู่มากเกินไป พยายามทำใจให้สบาย ภายหลังการส่องกล้องตรวจทางเดินอาหารส่วนต้น ท่านสามารถกลับไปประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติ